เราขี่มาถึง ปากทางเข้าลานร่มร่อนนะครับ ทางเข้าเขาระเบิดนะครับ อยู่ที่อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรีนะครับ นี่นะครับเป็นทางเข้า เพื่อนๆที่มานะครับ ต้อง ถ้ามาจาก บ้านบึงนะครับ ก็ มาเข้าทางนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ทางเข้าครับ เป็นทางเข้า ถ้าตรงนี้จะไปทางอำเภอบ่อทอง ก็เลี้ยวขวาเข้ามาแยก แรกเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นทางเข้า ไม่มีป้ายนะครับ ก็ สังเกตเอานะครับ
Got kick.
ก็อันนี้เป็น เลี้ยวขวาเข้ามานะครับ เข้ามาใน ซอยเป็นป่านะครับ ก็ต้อง เป็นทาง ดินนะครับ วันนี้เราจะขึ้นทางดินนะครับภูเขาระเบิดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรา มาดูบรรยากาศรอบๆนิดนึงนะครับ นี่ก็จะมีป้าย ที่นี่จะมีช้างป่า ด้วยนะครับ ก็ต้อง ระมัดระวังนิดนึง นี่ครับป้ายทางป่า นี่ครับ ก็เป็นทางเข้านะครับ เข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะ ขี่มอเตอร์ไซค์ ขึ้นบนเขาระเบิดนะครับ เพื่อจะไป ชมจุดชมวิวข้างบนนะครับ อันนี้นะครับเป็นทางเข้า นะครับ เดี๋ยวพบกันที่บน นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เขาระเบิดครับเป็นจุดชมวิวครับ นี่ครับ รถออฟโรดเนี่ย ซึ่งกำลังลง มีการ ลากจูงมาด้วย แต่เส้นทางก็ ค่อนข้างจะวิบากหน่อยครับ แต่เรามีเพื่อนมา ร่วมทริปนี้มาพบกันที่นี้สองคัน นี่ครับ เพื่อนสองคันขึ้นไปแล้วครับ นี่ครับเป็น เขา เป็นจุดชมวิวนะครับ ซึ่ง เป็นทางที่เราจะขึ้นไปบนเขาครับ นี่ครับเป็นทางลงเขานะครับ เพื่อนอีกสองคันก็นำหน้าไปก่อนนะครับ ขี่ตามหลังไปครับ นี่ครับ เพื่อนอีกสองคันกำลังขี่ขึ้นมา นี่ครับเราขึ้นมาถึงบนยอดเขา เขาระเบิดแล้วนะครับ เขาระเบิดนี้นะครับ อยู่ที่อำเภอหนองใหญ่นะครับ จังหวัด ชลบุรีนะครับ ให้ดูวิว นะครับ เวลานี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ แล้วก็มา ชมวิวกันนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ อันนี้วิว 360 องศาเลยนะครับ บนหน้าผาครับ ตอนนี้เรา อยู่บนหน้าผาครับ นี่ครับ แล้วก็ พารถมอเตอร์ไซค์ ขึ้นมานะครับ นี่ครับขี่ขึ้นมา ก็วิวสวยมากครับ นี่ครับ บนยอดเขาเลยบนหน้าผาเลยนะครับ เป็นจุด ลานร่มบินนะครับ ซึ่ง ของนักกีฬา ร่มบินก็ นะครับ ก็มาใช้พื้นที่นี้ในการ เล่นกีฬาลานร่มบินครับ เดี๋ยวพาไปชม จุดอื่นอีกนิดนึงนะครับ ครับก็ ขึ้นมาได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ เราขึ้นมาทาง ดินนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปที่ทางปูน ลองขึ้นอีกทีนึงนะครับ ลงไปแล้วเดี๋ยวจะขึ้นมาบน ทีนึงนะครับ นี้เป็นจุดชมวิวนะครับ ซึ่ง ก็สวยงามมากนะครับ อันนี้เป็นลานนะครับ นี่ครับ ลานนะครับเรา อยู่กันบนลาน หน้าผานะวันนี้มากลางวันก็ไม่มี หมอกอะไรให้เห็นนะครับ ก็ ชมวิวนะครับ สวยดีครับ ก็ ได้ คุ้มค่าเหนื่อยครับ คุ้มค่าแรง ที่ไม่วิวสวยๆนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดอื่นอีกนะครับ สวยมากครับวิว ก็ไม่สูงมากนะครับ แต่ก็สวยครับ นี่ครับรถ ของเราที่พาขึ้นมานะครับ รถเรานะครับ ก็มาได้สบายๆครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ขี่มาได้สบายๆครับรถ ครับ นี่ครับ เขาระเบิดนะครับ เวลาประมาณ 3 โมงกว่านะครับ อากาศก็ เย็นๆหน่อยนะครับ พ้นไหมไม่พ้นเหรอ เนี่ยรถยนต์ ขณะลงจากเขาระเบิดนะครับ ทางก็ค่อนข้างจะชันมากๆนะครับ นี่ครับ เขาลงไปแล้วครับ อันนี้เป็นทางลงเขาระเบิดนะครับ เป็นทางลงก็ชันมากๆนะครับ ก็ ค่อยๆไปนะครับ นี่ครับเป็นทางลงนะครับ ชันมากๆนะครับ แต่วิวสวย วิวสวยดีครับวิวสวยมากครับ นี่ครับกำลังลงครับ เรากำลังจะขึ้น เขาระเบิดนะครับ หรือเขาอ่างแก้วนะครับ อยู่ที่อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรีนะครับ ครับเราขี่ขึ้นไปเที่ยว เขาระเบิดนะครับ หรือเขาอ่างแก้วนะครับ อยู่ที่อำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีนะครับ เราขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เรากลับลงมาแล้วนะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับรถขึ้นไปได้ครับ แล้วก็กลับมาแล้วนะครับ